Three, two, one.
รีวิวอีกทีนะครับ รถ Toyota Hilux Hero
ราคาเฉพาะเดือนเกิด 45,000 เอาไปเลยครับ
เครื่องยนต์ดีเซล ภายในนะครับมีฝุ่นนิดหน่อย ปึ๊บเข้าไปดูใกล้ๆ ครับ โดรนกำลังบินเก็บภาพบรรยากาศข้างบน ชิวบนปน นะครับ เก็บวิว ให้ผู้ชมได้มาดู มันผ่านรถ มาคุยเรื่องรถกันต่อนอกเรื่องไปไกลแล้วครับจัดทรงมาแล้วนะครับล้อกว้าง16นิ้ว ล้อลายกระสุนลายลูกโม่นะครับ โอ้ มีเสียงวัวด้วย เร็วๆนะครับเร็วๆฮะวินเนอร์ถือให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะไปเปิดฝาเครื่อง ดูกันว่า ภายใต้ฝากระโปรงมีอะไรดีบ้าง นะดู อันนี้เก็บหน่อยเก็บหน่อย สายผมถอดเครื่องเสียงออกแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้ นี่แต่ลมยังใช้งานได้อยู่ จะถอดออกนะครับ เครื่องก็ตามสภาพ เครื่องยนต์ดีเซล 2.45D เครื่องประมาณ 2,500 นะครับ โอเค ถ่ายหัวถอยออกมา บางๆเลยนะครับ กันชนเป็นสนิม สนิมนี่ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ สนิมนี่ขัดเอาเอง ครับว่าสนิม
ฝนตกแดด
อันนี้ท่อผมดัดขึ้นบนนะครับ ภายใน นิดหน่อยอ่ะดู นี่นะครับ ด้านหลังเครื่องเสียงถอดออกไปหมดแล้วนะครับ หมดเหลือละ โบครับช่องว่างไม่มีโล่ง รกๆหน่อยไม่สะอาดนะครับพอดีรถจอดนาน ไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้ ขี่มัน
ไม่ได้ขี่เลยนะครับ จอดไว้อย่างเดียว สัปดาห์หนึ่งก็มาสตาร์ททีหนึ่งนะครับ
Toyota Hilux Hero คันนี้หากท่านใดสนใจโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะ 45,000 รับรถไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง GRAnDIOSE_Max ด้วยนะครับ